สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Err Channel นะครับผม หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมันมานานมากครับ วันนี้
นานแค่ไหนครับ
<laughs> วันนี้ก็มาอยู่ที่ ครัวคุณต่อนะครับ <laughs> รายการครัวคุณต่อ
โหหนวดเฟิร์มเลยครับ มึงดูดีอ่ะที่มึงโกนหนวดอ่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ ไปติดตามรับชม
อันนี้เราสวอปมากันแล้วนะครับเราไม่แต่งหน้า
พร้อมกันเลยนะครับ อ๋อเหรอ แหมเจอกันกันทุกวัน วันนี้ก็จะมาทำอะไรกินนะครับ วันสงกรานต์นะครับวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับ ก็เรียวๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายกันนานครับ ไม่รู้ลืมกันละ
อาจจะ
ทำอะไรอ่ะ
พอจำหน้ากันได้ไหมเนี่ย
อ่ะเรามาดูกันเลยครับว่าจะทำอะไรบ้างวันนี้จะมีแม่ครัวมาหนึ่งคนนะครับ ที่ทำอะไรไม่เป็นเลย
เห็นมีดปะ
แหมมีครูครับมีครู จัดมาสักหนึ่งมุกหน่อยครับแม่ครัว
ไม่เอา
มุกไม่เอานะครับ มุกใหม่นะครับท่านผู้ชม
สายพันธุ์นี้ดุจริงครับ
มืดไว้ ทำอะไรวะเนี่ย
ถอดเกล็ดครับ
วันนี้เราจะมีเออขอเก็บปลาวันนี้เราซื้อปลามา
เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราก็ให้เขาทำให้แล้วแหละครับ แต่พูดไม่หมดครับ บอกเอาขี้ออกอย่างเดียวก็เอาขี้ออกอย่างเดียวจริงเลยครับ
เดี๋ยวมันไม่เลียวไงมันไม่ทำไง ดูวิธีการขอดเกล็ดปลาอย่างถูกวิธี โดยเซียนต่อ Err Channel ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
รู้จักประวัติในการทำนะครับดูจากมีดนะครับ <laughs> เอาไม่ใช่มีดเล่มนั้นเหรอ
ก็เล่มนั้นแหละ
เล่มที่มันเบาๆอ่ะ
ก็เล่มนี้แหละใช่ไหม ใช่ป่าวะ
มีดเล่มนี้ขอดเกล็ดปลามาแล้วประมาณล้านกว่าตัวนะครับ จนสึกหมดแล้ว
นี่ขนาดผ่านไปสองปีไม่โผล่มายังขี้โม้เหมือนเดิมเลย
เอาอันนี้มีอะไรเนี่ยหมู
วันนี้เราจะทำ ปลาทับทิมลุยสวนครับ นี่ดูสวน
สวนครับ สวนหลังบ้าน <laughs> คือถึงโป๊ะ วันนี้จะมาถ่ายแบบเรียวๆนะครับ ดูว่าแบบไม่ต้องตัดต่อมีอะไรบ้าง <laughs> เพราะว่าตัดไม่เป็นแล้วลืม
ลืม ลืมจริงๆครับ
การคัดเลือกปลานะครับ ที่ปลาที่สดนะครับ ดูตามันครับ ดูตาหน่อยครับ ตามันใสๆครับเอาไม่ใช่เอา
ไม่ใช่ไม่ได้นอนนะครับ
ไม่ได้ดูตาคนใช่ไหมดูตาปลานะครับ เห็นไหม อันนี้เอาขี้ออกแล้วนะครับเอาไส้มันออกแล้ว แต่ไม่ได้เอาเกล็ดออกนะครับเราจะมาทอดนะครับ ขอให้เกลี้ยงเด้อ
จริงปะเนี่ย
เออ
โอ้โห เต็มกระมังเลยทีนี้ครับ
ตัวละกี่บาท
เก้าสิบห้าบาทครับค่อนข้างแพง
<laughs>
แถมไม่ได้เลือก
แถมไม่ให้เลือกด้วย
ไปห้างมาโลละแปดสิบห้าบาทบอกมาซื้อสดๆดีกว่า
<laughs> โลเท่าไหร่นะ
มาเจอโล ร้อยเอ้ยโลละเก้าสิบห้าบาท มันสดจริงครับ มาทำเองเหมือนเดิม
สดใหม่ทุกวัน เป็นยังไง เกลี้ยงแล้วใช่ไหม
ยังแล้ว เดี๋ยวใส่กระมัง
เรามาดูอีกคนนึงนะครับ อันนี้มาแบบไม่ได้รับเชิญนะครับ
ฉันก็ไม่อยากจะ
บังคับบังคับมา
ฉันก็ไม่อยากจะมาเหมือนกันเลย
ทำอะไรเนี่ยล้างหอยครับ หอยตัวใหญ่หรือเปล่าดูก่อน <laughs> หอยแครงนะครับ โลละ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแพงยิ่งไหม
มาเจอไอ้
<laughs> มาเจอข้างทางโลละร้อยแปดสิบ ใช่ไหม วิธีล้างหอยล้างไงครับ
อันนี้สะอาดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ล้างอีกแล้วก็ได้
วิธีล้างหอยล้างไงถ้าไม่ชำนาญเดี๋ยวไม่ต่อมาล้าง <laughs> ต่อล้างไง
นั่นแหละถูกแล้วครับทำถูกวิธีแล้ว
วิธีล้างหอยล้างไงครับ
ใช้คนนู้นล้างสะอาดแน่
เราก็มาขี้โม้ก่อนนะครับเรายังไม่ทำอะไรครับวันนี้
เรียว
เรียวเรียว เรียวจริงๆ
ๆโอ้จริงครับ
อันนี้ให้กำลังใจนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า
ปกติเขาก็จะไม่ค่อยทำอะไรอยู่แล้วครับ
แดกอย่างเดียว
แดกอย่างเดียว โอ้ยหิวน้ำเก๊กฮวยแล้ว
ไปดิไปเล่นดิปะ
ฮะ
ลินเลย นี่เราก็จะ ได้ปลาที่สะอาดแล้วเดี๋ยวเรา
แร่แร่
แล่ได้เหรอ
เออแร่แร่
บั้งอะนะ บั้งอะนะ
อันนี้ไงเดี๋ยวแร่เป็นชิ้น เดี๋ยวเราจะมาแล่
กั้งอะนะ
ปลาออกจากก้าง แล่
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้วุฒิทำแล้วกันครับ
<laughs> ต้องมีดคมๆนะครับ
นี่ไงครับมีดคมคมกิ๊บเลย
คม
ตันแล้วครับ
ถ้ามีดไม่คมขอคำคมๆหน่อยครับ
ไม่ทันเลยครับ
ไปไม่เป็นแล้วอ่ะโอ้ห่างหายไปนานปีกว่าแล้วนะใน YouTube เนี่ย
ไม่ทันจริงๆ
ดูหน้าตาเมื่อเราของ <laughs> เชียนต่อเออ Channel ปลาทอดสมุนไพรใช่ไหม
ใช่ครับ
<coughs> เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
อันนี้คืออะไร
ปีกข้าง <laughs> ขีด
ที่ไหนเรียกปีกข้างชัยภูมิเรียกปีกข้างเหรอ
ออกไงวะ
อย่าเขินสิ สับดีต้องสับ
รอ
เอามีดใหญ่ๆสับ
นี่ได้ไหม
บินไหมเนี่ย
อืม เอาแบบที่เนี่ย <laughs> ภาษาท้องถิ่นนะครับแปลไทยนะครับ เราเรียนไหมเนี่ย
ในเรื่อง น้องจะทำอะไร
จะล้างโคก
ล้างสิล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างก็ได้ บางกล้องหมดเลย
เรียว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 
มันมีแต่พริกไทย เดี๋ยวก็ต้องตำกระเทียมอยู่ดี
เออลืมไปนะครับถ้าไม่ให้คาวนะครับท่านผู้ชม
ทำไงครับ
<coughs> นี่นี่นี่ เขาต้องปาด <coughs> ปาดตรงนี้ปะปาดเอาเลือดมันออก
จริงปะเนี่ย
จริง
เออความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยครับ ปกติผมทำก็ต้องเอาเกลือทาไม่คาวเหมือนกัน แถมเรือห่างไว้กินด้วยครับ
ปาด ปาดเอาเลือดมันออก
ไหนดูจะดู
เอาออกได้ไงสุดท้ายมันก็ต้องตั้งออก
มีเลือดไหมครับ
ไม่รู้ดิเห็นเขาบอกกันกันมันไม่มีเลือด
เขาที่ว่าคือใคร
<laughs> YouTube ไง ปาดจานจับ
ช่องไหนวะเนี่ย
มา เริ่มแรกเลยนะครับนึกก่อนนะครับ ทำไงวะ
สามนาทีแล้วครับแค่ถอดไอ้
บังเหรอวะ
ต้องทำเอานี้ก่อนแล้วก็เลาะตรงนี้
เอานิ้วไว้อย่างนั้นนะครับที่แน่ๆมีดมันใหญ่ไปหรือเปล่า
<laughs> ถ้ามีดเล็กก็มีก็หาไม่ดิ
มีปะวะ
มีดใหญ่หน่อยดีมันจะได้แบบ
<coughs> แล้วก็เขา ทำอย่างเงี้ย
น้องหามีดเล็กๆให้มันหน่อยมีดแหลมๆอ่ะ
เนี่ยเลือดมาแล้วเนี่ย
เนี่ยอันอันเนี้ยก็ได้เนี่ย
คมเหรอ
คม นี่ไงหินเนี่ยเอาหินก็ได้อันนี้ก็คม แค่มันผ่านศึกมาเยอะแค่นั้นเองครับเนี่ย โอ้กระทะโคตรเด่นเลยครับตูดดำปีเลย
<laughs> ค่อยๆกรีดรู้สึกว่ามันมันมันขูดกระดูกนะครับ
มันจะดังกึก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 เหมือนเรา
ใช่เหรอ
นอนกัดฟันนะครับ
แก๊กได้ไหม ระวังมือนะครับ บอกตัวเองนะครับระวังมือ เอาไงต่อวะเนี่ย
บอกใคร
ปกติเขาจะเอาผ้า <coughs> มาจับอีกทีนึงกันลื่นนะครับ
อ๋อ
อันนี้มันไม่ปกติไงครับ
มันพิเศษ
ทำนานแล้ว
เปล่ารอบแรกเนี่ยนะครับ ปกติก็จะหมูกระทะครับง่ายๆ มาถึงก็จัดจานได้กินเลยครับ
ปัญหาอันเนี้ย
ปัญหา
อืมไม่ได้กินบ่อยหรอกครับ แต่กินตลอดครับ
เอา นิ้วไว้นะครับ
มีคมนะเว้ย
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
เหมือนแบบมันคมจนเข้าก้างไปเลยอะ
ใช่ไหม
ใช่
ดูดิ
เนี่ยกลางนะ ต้องเอานิ้วไว้ไหม
มันเอาไว้ไม่ได้ไม่ใช่มันมาถึงขั้นนี้แล้ว
ตับดิตับ
ตับปุ๊บเป็นยังไงครับ มา
มี GoPro ไหมครับเดี๋ยวผมติด GoPro ตรงนี้
ติดตรงไหน
ติดหัวกล้องเลยครับ ผมจับตรงนี้ได้ใช่ไหมไม่ไม่หลุดใช่ไหม
อ่ะได้แล้วหนึ่งฝั่งนะครับ อีกหนึ่งฝั่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ต้องเลือกปลา ครั้งนี้จะไม่ค่อยถนัดหน่อยนะครับ
ทำไมครับ
ก็บอกว่าไม่ค่อยถนัดไง
อ๋อไม่มีเหตุผลอะไรเลย
ไม่มีเหตุผล อ้ายบ่มีเหตุผล ยังไงวะ
ข้างเดียวก็พอแล้วครับอ่ะ เนาะ ต่อไปจะเป็นการหั่นกระหล่ำนะครับอันนี้เราได้วัตถุดิบจากภูทับเบิกมาเลยครับ
ไปเอามาเมื่อกี้เลย
หั่นยังสี่ป่าวะ
จังสั่นละมั้ง
ฮะ
ฝอยๆดิไม่ใช่
ไม่ไหวละ
หั่นฮะ
หั่นอย่างนี้แล้ว
เอออย่างนั้นอ่ะ
หั่นเลย
เอออย่างนั้นแหละ มันก็นิ้วตัวเอง เบาเบาเบาให้เบาหลาเอ้ย เอานิ้วไว้นะครับ
หล่นไปนี้เริ่มหั่นใหม่เลยเนี่ย
อืม
เอานิ้วไว้นะครับ
ต้องอาจารย์มา
เอาไปใส่ แวบมาดูปลาของเรานะครับ
อื้อหือ
ต่อเป็นไง
อร่อย
พอยัง ชีสอะไรอ่ะ
ฮะ
น้ำจิ้มใช่ไหม
เออ
นึกว่า
เอา อร่อยจริงๆนะครับเนี่ย
มาดูเป็นไฟเป็นไฟ
โคตรเผ็ดเลย
ต้องเอา อาจารย์มาใส่แล้วก็น้ำแข็งมาโปะ
นี่ไงจาน
ตะหลิวเอากินตะหลิวนะ
เอา เมื่อกี้มีเหรอวะ
มีดิ ยกออกมา
นี่ไงในกล่อง
ครัวง่ายๆสไตล์ต่อเออ ทำอะไรอ่ะ
ทอดมันฝรั่งครับ เราจะไม่บอกว่าเป็นไฟรายนะครับ
เป็นไฟมันคือยี่ห้อเหรอ
ใช่
เพราะนั้นละ
แค่นั้นแหละ
กินผักน้อยเป็นคนกินผัก เราจะมารีวิวกระทะ อะไรไม่รู้ครับอยากอยากให้พูดก็ ส่งมาให้ใช้
แบรนด์อะไรนะแบรนด์อะไรนะ
แบรนด์อะไรนะ เอาอะไรทำไมไฟแรงจังเลยอ่ะ อ่าถ้าอยากให้รู้ก็ส่งมาให้ใช้ ตะหลิวอะไรอ่ะทำไมจับถนัดมือจังเลยอ่ะ
อืมอะไรหลาดๆนะ พูดไม่ถูกเลยอันนี้อะไรเนี่ยตะกรวดเหรอหม้อ หม้อตาตะกรวด
คกมีแบรนด์ไหมวะ
โค้งหินศิลาไง
อาร์ศิลาเหรอต้องมาแล้วนะ
พิมพ์ริพายมันจะส่งมาก็ได้นะ
กระหล่ำอะไร กระหล่ำมันมีแบรนด์ไหมวะ
กระหล่ำก็ต้องปูทับเบิก
โอ้ยร้อนๆอย่างนี้ต้องพัดลมไปแล้ว
แบรนด์อะไรนะ
เอาหมดทุกอย่าง เอ๊ะเรากินเสร็จเราจะนั่งเก้าอี้อะไรนะ
อะไรทองทองนะ
โอ้ยคอแห้งนะน้ำเก๊กฮวยยี่ห้ออะไรนะ
เครื่องดื่มพูดไม่ได้ครับเด็กดูอยู่
อ่ะเรามาดูน้ำจิ้มเรานะครับ
ดูอีกแล้ว
หลายน้ำจิ้มมากเลย แม่ครัวเราทำสามรอบแล้วครับเนี่ย
อันนี้ซีฟู้ดนะครับซีฟู้ดกินกับทะเลนะครับ อันนี้กินกับปลานะครับเดี๋ยวเราจะทอดปลา อันนี้ อันนี้กำลังทำใหม่ๆเลย
กินกับอะไรก็ได้
อันนี้เป็น <laughs> กินกับอะไรนะ
หมูมะนาว
หมูมะนาวครับเดี๋ยวทำหมูมะนาวครับไว้ราดหมูมะนาว จะเป็นยังไงครับรอติดตาม ชมได้เลยนะครับ อันนี้คือเครื่องสมุนไพรนะครับ เฮ้ยขาดอย่างนึงต้องออกไปเอาไอ้กระชายมาดิล่ะ
ได้ได้ครับต้องล้างไหมกระชาย
ล้างมา
เขาหั่นมาแล้วนะ
หั่นมาแล้วเขาแพ็กเกจจิ้งมาแล้วนะ อยู่ในถุงมาแล้วอ่ะ มาเลยโดนน้ำร้อนอยู่ดี อารมณ์ดีจริงๆ
น้ำจิ้มสาม
แหมแล้วครับถือแต่กล้องนะครับ มือเปื่อยหมดแล้วครับล้างเขียงล้างครก
เอามาทำไมเนี่ย
ก็บอกว่าซื้อผิดจะเอารากผักชี เออก็ต้องแบบ
โอ้พระเจ้า
ทันเหรอ จานไหมเลยครับ
เล่นอะไรกันครับเนี่ย
เอาออกเลย
เล่นแย่เข้าไปเตาเลยเว้ย
จากจะสวยๆดำเลย
มาเดี๋ยวผมจะทอด กันนั้นละไฟเบาๆบอกไฟเบาๆ
ต้องใส่น้ำมันอีกหรือเปล่าหมอ
ใส่ไปเลยใส่ไป
เติม
หมอมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอา อะไรวะ
อะไรครับเนี่ย
มันปลิว
ลมมันปลิวขึ้นมา
เอาทิชชู่ครับ
หมิ่นเลือด
อ่าดูปลาครับ ปลาปลา
ลมมันปลิว
โรยแป้งพร้อม สมุนไพรนะครับก็จะมี ตะไคร้นะครับกระชายนะครับ ใบมะกรูดนะครับเอาไปทอดนะครับ
อันนี้อันนี้
ตั้งไฟ
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ไพ่คิ้วครับ
อะไรนะมีผักคีริ้วเจ็ดโต๊ะ พอยัง
พอแล้ว
พอแล้วหลบก่อน ปรับไฟเบาๆโอ้ยอย่าร้อนมือจังวะ
บอกว่ามันลมมันพัด
เบาทางไหนวะต่อ
เบาหมุนลงมาหมุนลงไปข้างล่างเลยมันไม่ดับอ่ะหมุนไปล่างมันจะไม่ดับ
ไฟเบาๆเหมือนไม่ติด มา
อันนั้นแหละมันต้องทอดไฟแรงไม่ใส่น้ำมัน
มันต้องแบบจู
เอ้อ
เหรอ
แบบน้ำมันเดือดๆอ่ะ
จะเบาแรงทำไมล่ะ
ไม่รู้ดิ ใช่เปล่าหลายอาจารย์จังเลย ฮะ
เอาไม่เชื่อไม่เชื่ออีก
เอาเอาเอา
ไม่เชื่อก็แล้วแต่
หลายอาจารย์จังเลย
เขาต้องคลุกแป้งหน่อยนิดนึงหรือเปล่า
ก็ยังว่านะคลุกแป้ง
ยังว่าตลอด มีอะไรที่รู้เรื่องบ้างเนี่ย
อาจารย์เริ่มมั่วแล้วครับ
จานคลุกแป้งครับ มันเป็นฝอยเป็นก้อนวะ เดี๋ยว มันสุกไม่เท่ากันนะ texture แต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะ ไม่ไม่
ไม่แล้ว
เดี๋ยวดิ พอพอจานมาจานมา
เอาที่มาคนก่อนนะ
จะเอาอะไรก่อนเนี่ยตอนนี้
ไม่แล้วเอาขึ้นก่อน
พอแล้วมัน
ดูหอมป่ะ
ไม่หอมอะไรตะไคร้
โป๊ะ ไหนเตาหลิว เฮ้ยไอ้นี่มันดอกจำฉาวเนี่ย เนี่ยที่ปิวอยู่เนี่ย ไม่ทันจำฉากาปูแล้วกัน จำฉามาแล้ว
เจ้าคนบันได
จาก จากสุรีปะเจ้าคนบันได
มึงต้องเปื้อนทำไมเนี่ย
เออเพื่อนเพื่อนไปไม่เป็นไร
เป็นไงครับท่านผู้ชม ทุกสิ่งต้องมีครั้งแรกเสมอครับ
รอบที่แล้วครับ
รอบที่แล้วอะไรวะ รอบไหนอะจำไม่ได้แล้ว
เปิดแก๊สเปิดไฟ
เอาใครบอกแก๊สวะ อ๋อ บอกทำไมเนี่ยผิดสูตรแล้วนะ
เหมือนมันเหมือนมันแรงไงมันรีบเลยรีบเบาไง
เธอนะคนงา
อืมจะได้เรื่องไหมเนี่ยมันพอใส่ไหมในจาน
ต่อต้องเอาจานใหม่มาวะ
ทำไมวะจานมันเล็กใช่ไหม
มันเล็กไป
อืมปลาให้พอ
อ๋อได้ได้ได้
เราต้องทอดพวกสมุนไพรก่อนนะครับก่อนทอดปลาปลาจะได้หอมๆนะครับใช้น้ำมันเดียวกันนะครับ ให้ประหยัด
ขี้เกียจคุย
เอาห่างๆเลยดิ
เออ เลนไม่
เออเลนละลายหมดละให้เห็นคนคนได้เลย เห็นกระทะด้วยดิ
โอ้
ต้องถอยไปอีก
เข้ามาเข้ามามาดูใกล้มาดูใกล้
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
พอครับเฮ้ยมันจะไม่กรอบนะพอนะ
มันไม่กรอบหรอก
ฮะแต่ทำไมกินที่ร้านมันกรอบ
มันเป็นที่ร้านไง
อันนั้นที่ร้านนะครับที่ร้านก็ส่วนที่ร้านอันนี้ส่วนที่บ้านก็ส่วนที่บ้านนะครับ ที่ร้านยังอร่อยเลยอ่ะ
ที่บ้านอร่อยกว่า
มาดูวันนี้จะอร่อยกว่าบ้านไม่ร้านร้าน
ที่บ้านอร่อย ที่ร้านมันง่ายนะเว้ยถอดไม่ออก
จานละ สองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท
เก้าสิบบาท
ปลาเก้าสิบ กระชายยี่สิบ
รวมทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาท
ตะไคร้รักข้างบ้านใบมะกรูดรักข้างบ้าน เหลืออะไรอ่ะ
แล้วมะกรูด
ใบมะกรูดสวดเดียวเลยไหม แต่ว่าอะไรสวดเดียว
เออร้อน
ไม่กรอบเลยวะ เดี๋ยวนะ
ไม่มึงตักมาแล้วไม่วางก่อน
ยังไงอ่ะ
ให้อ่างน้ำมันก่อน
ไอ้น้ำมันยังไงวะ
มันสะเด็ดแบบโอ้โหไม่วางแล้วแยะแยะ
เสด็จไปไหน
เฮ้ยอันนี้ต้องเอาต่างหากนะเนี่ยไว้โรย
ยังไม่ทันได้กรอบเลยอะ
เอา มันน้ำมันมันอมอยู่ไงพอออกมาความร้อนมันยังอยู่พอมันก็เย็นกรอบพอดี ว่าไปนั่น
อ่ะพอลง
เอาก่อนก็ได้ครับ
อืมรอลงปลาอย่างนี้เนี่ยรอต่อล้างไปก่อน
ล้างอะไร
ลงปลาช็อตเด็ดอยู่ที่ปลา ปิดก่อนก็ได้
อือฮึ
ต่อมาครับเราจะทอด
ต่อมาอ่ะมา
ต่อมา <laughs> ทอดปลานะครับปลา ลงไปเด้อ
อ่ะลองเลย
น้ำมันก็อย่างนี้แหละน้ำมันเมื่อกี้อะ ปลาชุบแป้งนะครับ เอาทางไหนลงก่อนวะทางหนังหรือทางเนื้อวะ
มันต้องแยกกันทอดเปล่า
ก็แยกทอด
เออ
ตอนนี้แม่งหมดไป คลุกแป้งคลุกแป้งใกล้ขนาดนั้นเหรอวะ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหน อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มนะ โทษคนทำน้ำจิ้มนะครับเราแค่ทอดอย่างเดียว ไม่มีส่วน
อร่อยไหมครับ ไม่ตอนนี้อร่อยไหม
ฮะ อะไรนะ
ไปแอบกินแล้ว
ร้อนอะตอนนี้
เดี๋ยวรอปลาเหลืองเลยแล้วกัน
ทำไงวะ
นั่นแหละครับ ว้าว เคลียร์เคลียร์ตะหลิวเคลียร์นะ
มองไม่ทันแล้วเด็ก น้ำหาก่อน มันจะติดกระทะ แค่เริ่มก็สเต็ปติดสเต็ป
เดี๋ยวดูดูตอนเหลืองเลยแล้วกันครับ สีน่ากินมากครับ
เหลืองแล้วยกขึ้นยกขึ้น
เหลืองหรือไม่
กลิ่นมันไหม้เอาจานมาแล้ว
ถือเองสิ
ประเด็นน้ำมันไหมนะ
ประเด็นประเด็นไปว่า
ปูพรมได้ไหมเนี่ยถ้าจะเสด็จเนี่ย
เอ้ย
ไม่ได้ห่วงเลย
เรียงไม่ได้ เอาเนื้อขึ้นแล้วเอาเกล็ดขึ้น เนื้อขึ้นนะ
เอาอะไร
มันก็ต้องเอาไอ้นี่ขึ้นดิ
ฮะ
ไอ้หนังมัน
เกล็ดไม่เกล็ดไม่สวยนะ
เหรอ
ไม่รู้แหละ
เอาไงก็เอา
ดูดิปลาตัวตั้งใหญ่แม่งหั่นเนื้อได้แค่นี้นะ
ต้องมี
อันนี้เนื้อด้านเดียวใช่ไหมเนี่ย
สองบางดิ
มึงแอบกินไปแล้วปะเนี่ย
ก็ซื้อกินก็คิดเอานะครับก็
อืม
สงสารแม่ค้านะครับอย่าบ่นว่ามันแพงนะครับ
เออ ใช่สองร้อยห้าสิบก็ซื้อกินกินไปเถอะ
โอเคให้แต่น้ำ
รวมๆแล้วนี่ก็ สามร้อยค่าน้ำน้ำมันอีก
ค่าแก๊สค่าแก๊สอีก โรยโรยโรย โรยด้วย
อ๋อไหนว่าจะอุ่นไม่อุ่นแล้ว
ไม่อุ่นละ
โอ้มันแทบเลยครับ
เออว่ะ
ไขมันอุดตัน เส้นเลือด
ไม่ได้กินบ่อยหรอครับ โอ้โหใครไม่มานี่ถือว่า
เอานะ ดีดีแล้วครับให้มา ไปไปไปด้วยเลยถือไปด้วยเลย ถือคามือแล้วถ่ายไป
ถึงไหมเนี่ย
ถึงปลาทูโชว์
เออวาง
กระเทียม
เยี่ยมสดอ่ะ
อ๋อเทียมใหญ่ๆอ่ะ เทียมหัวใหญ่ๆอ่ะ
อืม
หอมหอมเลยกระเทียมไทย ส่วนมันน้อย
กระเทียมแพง
ไม่บอก
แพงทุกอย่างอ่ะ
ไม่บอก
ทำไมวะ
เปล่า
จะได้เอามานะ
<laughs>
อืม
รู้กูคิดว่ามี
คนรู้ยุคนี้ยุค ของขึ้นราคาดีคนขายดีนะ ยุค
ไป
คนขายรวยเนาะยุคเนี้ย
คนขายรวยยุคเนี้ย
ที่ไหนได้แม่งแพงตั้งแต่ต้นทางแล้ว
แค่นั้นนะ ราดน้ำจิ้มมันอ่ะ ฮะไม่ค่อยราด
อ้าว อ่าเรียบร้อยครับสวัสดีวันสุขี <laughs> ปีใหม่
อะไรอ่ะ
อ่าให้กล่าวอะไรนิดๆหน่อย
นิดนิด <laughs> อ๋อก็นี่ก็เป็นคลิป แรกในปีป่ะเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าป่ะ
ในรอบสองปีเลย
เออรอบสองปีครับ
ตั้งแต่โควิดมาไม่มีเลย
ตั้งแต่เออ Channel นี้ไม่ได้ถ่ายกันเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีโอกาสได้มา เจอมาเจอครับกับต่อปกติก็เจออยู่แล้ว
ปกติก็เจอกันตลอด
<laughs> ทำกินแต่ไม่ได้ทำถ่าย ครับทีนี้ก็มาถ่ายคลิปเล่นๆนะครับ ก็เรียวๆก็ถ่าย ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ครับผม
ส่วนมากจะไม่ดี
<laughs> เฮ้ยวันนี้วุฒิพูดคล่องแล้ว
เอาเอาไง
ผมไปไม่ถูกเลย
วันนี้มีอะไรกินเนี่ย
นี่ก็
เอาวันนี้ก็ทำของกินเนาะ มีอะไรบ้างเราซื้อมาเนี่ยเฮ้ยเราซื้อมาทำดิ
มี <laughs> เฮ้ยเราทำเองทุกเมนูเลยครับ
เออนี่อันนี้ก็เรียกปลานะ
ปลา
ปลาทอดสมุนไพรป่ะ
อ่าปลาลุยสวนครับแล้วมีหมูมะนาวครับ
ลุยสวนนะเขาเรียกว่าอะไรนะ หมูมะนาว
หมูมะนาว
ทำ
signature ครับ
หอยแครงก็
นำเสนอเลยครับ
เลี้ยงเองกับมือ
ใช่นี่ไปดำมาเมื่อตอนเช้าเนี่ย
อืมเกษตรกรเขาเลี้ยงครับเขาจับมาขายแล้วก็ซื้อเขา
มี
<laughs> ก็วันนี้ก็วันที่สามเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็เป็นวันครอบครัวหรือเปล่า
ใช่เราก็เลยมาพบกันแบบครอบครัวครอบครัวนะครับ
ครอบครัวของ ERR Channel นะครับอ่า
อาจจะไม่มีมากมายนะครับ
เอฟซี เอฟ ซี ที่ ยังคิดที่จะติดตามดูคลิปกันอยู่ก็
ยังมีอยู่เหรอวะ
หวังว่าจะกลับมาใช่ไหม
เอฟ ซี หรือเรา
เราดิ เอฟ ซี ด้วยนะ ตอนตอนนี้ก็ยอด sub ประมาณ สองหมื่นเฮ้ย
สาม
สามหมื่นเนาะ
สามร้อย
ประมาณสองพันกว่าคนนะครับ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชม ช่อง ERR Channel ของเราอยู่นะครับ ก็ยังไงอะ มีอะไรจะกล่าว อืมใครที่อะไรนะ
ก็ ก็ติดตามแล้วกันครับเดี๋ยวระหว่างปีนี้เราก็อาจจะมีทริปเช่นเคยครับ ออกต่างจังหวัดครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์เราก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนครับวันนี้ก็เลยเป็น
โควิด
แล้วปีนี้คิดว่าจะได้ไปไหนเหรอ
น่าจะ
โควิด
เราเราจะไม่กลัวมันแล้วครับ
แน่เป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหม ก็ใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับเดินทางไงก็ขอให้ยังไง ขับรถปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ดื่มไม่ขับนะครับเข็นอย่างเดียว
ครับ ผ่านลาลีก็หิ้วติดไม้ติดมือแวะส่งของได้ครับทางอีสาน <laughs> ขากลับ
ใช่ ผ่านนารีผ่านแก่งคอยนะแวะรับได้เลยครับ
รับอะไรวะ
รับของไง
<laughs>
เอาไงอ่ะวันนี้ยังมีเมนูกุ้งนะยังไม่ได้ย่างเลยครับแล้วก็หมูซี่โครงหมู
เดี๋ยวเรา
รอเพื่อนอีกคนนึงนะครับยังไม่มา
ครับผม วันนี้ก็อาจจะเป็น part แรกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมี part ที่สองอีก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 เที่ยวหนึ่ง
อ่า ประมาณนั้น
ครับผม
สงกรานต์นี้เอาให้กระหน่ำหยุดกันสามวัน
ครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยว
ประมาณนี้
เราก็จะได้กินกันแล้วครับเพราะเย็นหมดละ <laughs> โอเคครับ
เจอกันใหม่ พันหน้าครับสวัสดีครับ